วันนี้นะคะเป็นวันที่อุ้มใช้ Huawei Mate Xs เครื่องนี้เนี่ยมาครบ หนึ่ง เดือนพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มใช้เป็นเครื่องหลักแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนเนาะอุ้มก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังค่ะ กับราคาตัวเครื่อง หนึ่ง แสน บาทที่อุ้มซื้อมา แล้วก็ราคาไทย แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อุ้มบอกเลยว่าถ้าไม่นับเรื่อง GMS นะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็น Foldable Phone ที่ดีที่สุดสำหรับอุ้มเลย เป็นเพราะอะไรไปดูกันเลย ไปดูนี่เรื่องแรกนะคะสำหรับอุ้มเนี่ยขอให้เป็นเรื่องของ experience การใช้งานแบบหน้าจอพับได้แล้วกันค่ะเออปกตินะคะ อย่างตัวคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นตัว Z Flip หรือว่าตัวที่เป็น โฟร์ เองก็ตาม เวลาเราใช้ Map นะคะที่หน้าจอหน้าแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าขนาดของมันเนี่ยมีขนาดเล็กมากนะคะใน Galaxy โฟร์ อย่างใน Z Flip เองเนี่ยก็จอจะเล็กสุดๆไปเลย เพราะว่ามันมีเพียงแค่แบบขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะจอด้านหน้าของมันสามารถที่จะดู Map ได้อย่างสะดวกสบาย คือสมมติอุ้มหยิบออกมาจากกระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะใช้แอปพลิเคชันอะไรก็ตามค่ะ หน้าจออันนี้นะคะ จะกลายเป็นหน้าจอจริงๆที่เราสามารถจะใช้งานได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าต้องเปิดเข้ามาด้านในนะคะ อันนี้คือเรื่องหนึ่งค่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของความต่อเนื่องในการใช้งาน ซึ่งเจ้า Huawei Mate Xs เนี่ยสามารถทำได้ดี ยกตัวอย่างเช่นสมมติอุ้มดู Map อยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ต้องการจะกางปุ๊บอุ้มกดตรงนี้ฟึบ มันก็จะขยายใหญ่ให้เรานะคะ ในอัตราส่วนที่เปลี่ยนไปแต่ว่ายังคงต่อเนื่องอยู่ค่ะ ยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะคะ สมมติอุ้มใช้ตัว Chrome เปิดเว็บอยู่นะคะ เปิดเว็บอยู่แบบนี้ ต้องการจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะสมมติเปิดออกมาฟึบแบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นเต็มหน้าจอให้เรานะคะ หน้าจอ แปด นิ้วแบบนี้ เราก็จะอ่านนู่นอ่านนี่นั่นเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมีอีกนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ดีก็คืออย่างเช่นสมมติแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ อันนี้คือแบบเต็มๆเนาะ เต็มๆแบบนี้เลย สมมตินุ่มพับ เราก็จะกลับมาที่อัตราส่วนปกติค่ะ แล้วก็สมมุติ Netflix นะคะ Netflix เนี่ย หน้า หน้าแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหม สมมตินุ่มเปิด ปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นไซส์ที่ดูถนัดตามากยิ่งขึ้น สมมตินุ่มดู Brooklyn Nine-Nine นะคะ อันนี้คือขนาดเมื่อกางหน้าจอ แต่สมมตินุ่มปิดเข้ามา ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเทียบให้ดูใหม่อันนี้คือขนาดเมื่อเปิดแว็บ เห็นไหม ขนาด ขนาดของตัวไซส์นะคะ ในการดูหนัง Netflix เนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกันเห็นไหม ฟึบ อ่า อันนี้คือไซส์ปกติเวลาเราดูหนังบนมือถือทั่วๆไปนะคะ ก็เป็นอย่างหนึ่งที่สามารถทำออกมาได้ดีค่ะ ยังมีตัวอย่างอีกแอปหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นแอป Lightroom เนาะ เราใช้ในการแต่งภาพแต่งอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะคะ เราเอ่อใช้ในโหมดปกติ เวลาเราปรับแก้ไขภาพนะคะ มันก็ทุกอย่างฟังก์ชันมันจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ ฟึบฟึบฟึบ แต่ว่าถ้าคุณกางออก มันจะใช้นะคะอัตราส่วนที่เป็นของ iPad ค่ะ สมมติอุ้มเอียงฟึบแบบนี้ มันจะกลายมาอยู่ที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็โหมดในการกดหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็จะรู้สึกว่าทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กดได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีประโยชน์ต่อการใช้งานจริงๆ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูอีกสักสองแอปนะคะ ก็อย่างเช่นตัว Facebook ค่ะ อันนี้คือเป็นขนาดไซส์ปกติเนาะ ถ้าขนาดที่เรากางออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ สะดวกต่อการอ่านโน่นนี่นั่นมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าจะเป็น Instagram เมื่อขยายใหญ่ออกมาก็จะเป็นไซส์นี้เนาะ ถ้าอุ้มปิดฟึบก็จะอยู่ที่ไซส์นี้ค่ะทำไมอุ้มถึงคิดว่ามันมีประโยชน์นะคะ มันไม่ใช่แค่ใหญ่ขึ้นเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นในหลายแอปนะคะ มันถูก adapt มาสำหรับใช้ในหน้าจอที่เป็นคล้ายๆกับทรงแท็บเล็ต เหมือนคุณพกมือถือเครื่องเดียวเนี่ย แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งเป็นมือถือแล้วก็เป็นแท็บเล็ตอีกด้วย แต่ปัญหามันคือสมมุติคุณกางใช้อยู่แบบนี้นะคะ แล้วอุ้มเนี่ยโทรมีคนโทรเข้ามา คุณจะต้องกดนะคะ เพื่อที่จะปิดมันก่อน แล้วค่อยรับโทรศัพท์ ไม่งั้นคุณก็ต้องเปิด speaker นะคะ เพราะว่าคุณจริงๆมันสามารถเอาทาบหูได้เลยแบบนี้นะ เพราะว่าตัวลำโพงหูมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเรากางแบบนี้แล้วคุยโทรศัพท์มันก็คงตลกน่าดูค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องพับก่อนทุกครั้งที่จะมีการโทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่อาจจะต้องทราบเอาไว้ค่ะ แล้วอีกข้อหนึ่งคือสมมติบางแอปค่ะที่เราอาจจะใช้งานในแบบที่เป็นปิดอยู่แบบนี้เนาะ แล้วสมมติอุ้มเปิด มันจะทำการฟ้องนะคะว่า เอ๊ะ คุณกำลังใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งอยากให้ relaunch แอปนะคะ เราก็แค่ relaunch ปุ๊บ อัตราส่วนของมันมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ นี่คือความแตกต่างของที่เป็น Foldable Phone แบบนี้ค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะ อย่างที่เรารู้ดีนะคะว่า Huawei เนี่ยทำเรื่องของกล้องออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะตัวท็อปต่างๆค่ะ เจ้าตัวนี้เองก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาแพงที่สุดของ Huawei ตั้งแต่ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใส่กล้องมาแบบจัดเต็มค่ะ กล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ สามารถทำงานออกมาได้ดีมากๆ ความน่าสนใจของเขานะคะ คือสำหรับอุ้มเนี่ยกล้องมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าของตัว พี สี่สิบ Pro ในเรื่องของการทำการซูม แต่สิ่งที่ดีมากๆก็คือมิติของภาพนะคะ หลายๆภาพเนี่ยสามารถทำออกมาได้ใกล้เคียงกับกล้องดิจิตอล เอามาปรับแต่งนิดๆหน่อยๆค่ะ จะเอามาใส่ preset นะคะ หรือว่าจะปรับแต่งในตัวแอปพลิเคชันในมือถือเองก็ได้ค่ะ ภาพก็ออกมาดูดีค่ะ ส่วนเรื่องของวิดีโอค่ะ อันนี้ยังติดอยู่นะคะ เพราะว่าถึงจะถ่ายนะคะ สมมติอุ้มถ่ายน้องแมว ก็ไม่ค่อยโฟกัส โฟกัสไปที่น้องแมวค่ะ แถมภาพเนี่ย ถ้าสมมติแสงน้อย มันก็ยังดำอีกด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่อุ้มติดนะคะสำหรับเรื่องของวิดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้เทียบแล้วเรื่องของภาพเนี่ยทำได้ดี แต่ว่าวิดีโอเนี่ยอุ้มว่ายังต้องแก้ไข แต่ว่าสามารถเอามาใช้งานได้ไหม ก็สามารถใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างทั้งภาพและวิดีโอกันดีกว่า ลองทดสอบทดสอบกล้องหลังดูนะคะ อันนี้เป็นเลนส์วายค่ะ ว่าสั่นไม่สั่นยังไงบ้าง โอเคทดสอบนะคะวิดีโอกล้องหน้าค่ะอันนี้ก็ใช้เลนส์ Ultra Wide เหมือนกันนะคะของตัว Huawei Mate Xs เนี่ยแหละดูว่าเป็นยังไงบ้างกล้องของ Huawei เนี่ยกล้องกล้องหลังนะคะพอมาใช้ถ่ายกล้องหน้าเห็นไหมพี่บีมจะไม่ชัดขึ้นมาทันทีแต่ว่าที่อุ้มเนี่ยจะยังชัดอยู่นะคะก็เลยเป็นปัญหานิดหน่อยสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอแบบที่เป็นกลุ่มหรือว่าถ่ายภาพนะคะที่เป็นกลุ่มค่ะ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญเรื่องของกล้องนะคะกลับเป็นเรื่องนี้ค่ะเรื่องของการใช้กล้องหลังให้กลายเป็นกล้องหน้าได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีกล้องหน้านะคะเราสามารถที่จะใช้แถบกล้องหลังทั้งสี่ตัวเนี่ยเพื่อถ่ายเราได้เลยเกือบจะทุกรูปแบบค่ะเวลาเราใช้งานจริงนะคะเราก็แค่กดไปที่กล้องค่ะแล้วเราก็จะเลือกสลับไปใช้เป็นกล้องหน้านะคะพอสลับปุ๊บค่ะตัวเครื่องมันจะ detect อัตโนมัติแล้วก็เนี่ยจะแสดงผลมาที่อีกด้านหนึ่งค่ะที่ด้านนี้นะคะเราสามารถที่จะกดถ่ายเซลฟี่ได้เลยมันจะเด้งมาที่โหมด Portrait แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำคือเราเดี๋ยวจะชอบสลับไปที่คำว่า Photo นะคะแล้วก็ดึงลงมาให้เป็นโหมด Ultra Wide ค่ะแล้วอุ้มก็สามารถจะถ่ายตัวเองได้ ถ่ายเสร็จนะคะสิ่งที่เราจะได้ก็คือภาพเนี่ยมันจะอยู่ในมุมที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เอ่อพอเราใช้กล้องหลังเนี่ยมาถ่ายเป็นกล้องหน้าหน้าของเราค่ะก็จะเหมือนให้คนอื่นถ่ายให้แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีเหมือนเหมือนที่เวลาเราใช้กล้อง Huawei ที่ถ่ายกล้องหลังแล้วสวยๆค่ะตอนนี้เราสามารถถ่ายเซลฟี่ได้แบบนี้หมดเลยนะคะแอบมีติดอยู่นิดนึงค่ะว่าทำไมทำไมนะคะบางโหมดเนี่ยอย่างเช่นสมมติอุ้มสลับไปใช้กล้องหลัง Night Mode เนี่ยจะมาทันทีมีโหมด Night Mode ตรงนี้นะคะมาให้แต่ว่าสมมุตินะคะอุ้มสลับมาที่กล้องหน้าฟึบ แต่สลับมานะคะ มาที่กล้องหน้า Night Mode จะหายไปนะคะก็จะเหลือเป็นแค่โหมด Aperture เป็นโหมด Portrait Photo Video แบบนี้ค่ะอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคงจะมีอัปเดตเร็วๆนี้หวังว่านะคะที่โหมดวิดีโอเช่นเดียวกันค่ะข้อดีของมันก็คือสามารถจะดึงมาเป็นแบบ Ultra Wide ได้เลยนะคะเราสามารถจะถ่ายวิดีโอแบบนี้ที่โหมด Ultra Wide นะคะมันก็จะมีความกว้างมากๆนะคะถ้าเทียบกับมือถือทั่วๆไปอื่นๆค่ะอ่านี่อันนี้คือหนึ่งเท่าให้ดูนะคะปึ๊บอันนี้คือหนึ่งเท่าจะแค่ประมาณนี้ถ้าเลื่อนมาเป็น Ultra Wide มันก็จะกว้างประมาณนี้เลยก็จะมีความกว้างมากๆอันนี้คือสิ่งที่ทำให้อุ้มรู้สึกว่าเอ้ยอุ้มชอบกล้องของเจ้า Huawei นะคะ Mate Xs ตัวนี้มากเลยอะเรื่องต่อไปนะคะที่ตัว Mate Xs เนี่ยสามารถทำได้ดีมากๆค่ะคือเรื่องของเอ่อการชาร์จไวนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะมากับขุมพลังที่ชาร์จได้เร็วถึง ห้าสิบห้า วัตต์ค่ะสายชาร์จเขานะคะจะเป็นแบบอันใหญ่เลยแล้วก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปกับตัวมือถือพอเสียบเสร็จปุ๊บค่ะมันจะขึ้นมาเลยนะคะว่านี่คือเป็น Super Charging ค่ะชาร์จไวขนาดไหนนะคะก็คือเอ่อภายใน สามสิบ นาทีเนี่ยจะสามารถชาร์จได้ที่ประมาณ แปด สิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากๆค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าดูเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ เห็นมันตัวใหญ่แบบนี้ มันมาพร้อมแบตขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะคะ จากการใช้งานปกติประจำวันของอุ้มเนี่ย ก็คือสามารถที่จะ standby ได้ประมาณ สิบสาม ชั่วโมง แล้วก็ on screen ได้ประมาณให้ หก ชั่วโมงนะคะสำหรับอุ้มเนี่ยก็ถือว่าอาจจะน้อยไปนิดนึง ถ้าเทียบกับขนาดตัวของมันถ้าแบตก้อนใหญ่กว่านี้ แต่ก็เข้าใจแหละว่าถ้าแบตก้อนใหญ่กว่านี้มันน่าจะหนักกว่านี้ เขาก็เลยแลกมาให้ super charging มานั่นแหละเมื่อกี้เรื่องแรกอุ้มเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันดีตรงที่มันสามารถจะ foldable ได้ใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงแล้วกันค่ะว่า โอ เอส เนี่ยมันทำออกมา support การเป็นแท็บเล็ตขนาดไหนนะคะอ่าอย่างนี้คือเป็นการกางหน้าจอแล้วหน้าจอจะขนาดใหญ่อยู่ที่ แปด นิ้วเนาะสมมติเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะเราก็จะชอบเซตเป็นแบบ desktop size ถ้าในมือถือก็จะเป็นขนาดเล็กๆใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็จะได้ไซส์แท็บเล็ตแปดนิ้วแบบนี้เลยทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะเปิดนะคะแอปคู่กันสมมติเล่น Facebook แบบนี้นะคะเปิดแอปคู่ทำไงลากนิ้วเข้ามากวามือแบบนี้มันจะเจอแอปที่สามารถเปิดข้างกันได้นะคะเช่นสมมติ YouTube ผมก็วางนี้เลย พอเปิดเสร็จปุ๊บนะคะเราก็สามารถจะเอียงแบบนี้เพื่อให้มันเป็นสองฝั่งนะคะในขนาดที่กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าเวลาเราเป็นแนวนอนเนาะมันก็จะกว้างกับแนวตั้งนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะยังสามารถจะลากนิ้วเข้ามาได้อีกปึ๊บเปิดแอปที่สาม ปึ๊บอันนี้คือสามารถที่จะ stand by สามแอปพร้อมๆกันแบบนี้ได้นะคะก็เออแล้วก็ตัวนี้เลื่อนไปมาได้นะคะสำหรับแอปที่เป็น floating แบบนี้ก็เลยมีประโยชน์ต่อการแบบสมมติอุ้มดูเว็บไปด้วยนะคะต้องการจะทำโน้ตจดบันทึกเขียนรีวิวไปด้วยค่ะก็จะมีประโยชน์แบบนี้นั่นเองสำหรับการเล่นเกมนะคะตัวนี้เนี่ยมากับชิปเซ็ตที่เป็น Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อไม่ต้องห่วงเรื่องของ performance อยู่แล้วสามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีมากๆค่ะอย่างเราสามารถจะเล่น อาร์ โอ วี ถามว่ามันแคบกว่าเดิมไหมนะคะหลังจากที่อุ้มพิสูจน์กับการเอามาเทียบกับบน iPad Pro นะคะก็จะเห็นว่ามันแคบลงแต่ว่าถ้าเทียบกับมือถือแล้วมันก็ถือว่ามันกว้างขึ้นนะคะก็คือหน้าจอมันก็จะเหมือนเป็นการซูมเข้าไปค่ะอาจจะมีประโยชน์สำหรับบางคนแล้วก็อาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับบางคนก็ได้นะคะนอกจากเรื่องของเกมแล้วนะคะเวลาเราดูหนังนะคะถ้าสมมุติเราเอียงมาเป็นแนวนอนแบบนี้ลำโพงมันจะกลายเป็นแบบสเตอริโอนะคะก็คือเสียงเนี่ยมันจะออกคือในส่วนที่เป็นลำโพงหูตรงนี้นะคะหูตรงตรงที่เราแนบหูตรงนี้กับลำโพงด้านล่างนะคะที่อยู่ตรงนี้ถามว่าเสียงเป็นยังไงบ้างสำหรับอุ้มเนี่ยคิดว่าเสียงแอบเบาไปนิดนึงค่ะมือถือระดับนี้เนาะควรจะมีลำโพงให้มาสี่ตัวอีกด้วยค่ะถ้าสมมติเป็นไปได้เนาะอ่ะนอกจากนี้ค่ะตัวนี้ค่ะไม่มีระบบ charging ที่เป็น wireless charge นะคะเพราะว่าเวลาเราพับหน้าจอเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถจะรองรับเรื่องของ wireless charging ได้อ่าสรุปแล้วนะคะ Huawei Mate Xs เนี่ยก็ ตรงกับการใช้งานของอุ้มหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจจะพกมือถือหลายเครื่อง ขี้เกียจจะพกแท็บเล็ตค่ะ เครื่องเดียวก็สามารถจะพกพาไปเป็นมือถือโทรศัพท์แบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะกางออกมาเพื่อใช้เป็นแท็บเล็ตแบบนี้ได้เช่นเดียวกันเอออุ้มนะคะ ชอบความคล่องตัวของมัน แล้วเราสามารถที่จะอัปโหลดนะคะ พวกคลิปที่อุ้มทำรีวิวต่าง ๆ เนี่ย ขึ้นผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลย แล้วก็ยังสามารถทำนะคะ เรื่องของ wireless projection เราสามารถที่จะ sync กับทีวีนะคะ เพื่อที่จะให้กลายเป็นเอ่อ desktop mode สำหรับ Huawei นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่ได้มาพร้อมกับ GMS แต่ว่าวันนี้อุ้มก็ให้ร้านลงให้ค่ะ ถามว่าเราสามารถใช้งานโดยไม่มี GMS ได้ไหมสำหรับอุ้มตอนนี้นะคะ อุ้มคิดว่าลงไปก่อนดีกว่าสำหรับถ้าสมมติสามารถที่จะลงได้นะคะ ลงไปก่อนดีกว่าค่ะ เพราะหลาย ๆ อย่างนะคะ มันยัง support ได้ดีมากกว่าอ่ะวันนี้อุ้มฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ กับ Huawei Mate Xs กับการใช้งานจริงของอุ้มครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ตาม Huawei flagship store ต่าง ๆ ค่ะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ